ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เฮ้ยใจเย็น
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เฮ้ยมึงเห็นไหมกูกดเลือก carry ก่อนน่ะมึงเนี่ยนะให้กูด่ากูไม่สนกูจะเล่น carry
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ฉันจะคอยคุ้มกันจากระยะไกล
สันดานจริงๆ กูก็กดเลือก carry ก่อนไอ้ควาย มึงเนี่ยมันควายจริงๆนะเทล นี่เย็นสุดแล้วนะไม่งั้นมันโดนพี่ด่ายับกูนี่อีก ไปเลยเทลมึงไปอยู่เลนบนนู่นมึงไม่ต้องเสิร์ลงมาอยู่ล่าง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
กูบอกให้มึงไปอยู่เลนบน มึงไม่ไปกูก็ไม่ไปอ่ะ
ลากหัวคมคม
กูเจอคนอย่างมึงกูก็จะเล่นอย่างนี้แหละ เทลกูบอกให้มึงไปอยู่บนอีควาย
ฝากดูบัฟแดงให้ที
ให้กูด่า
นี่คือลูกศรของฉัน
ไม่ออฟพี่หมั่นไส้เกลียดมากคนอย่างนี้แม่ง
อ่อนโยนและเด็ดขาด
ตายไปซะแหลมมึงตายไปซะ
มันยังไม่ถูกทำลายแค่เพียงถูกทิ้งให้ร้างเท่านั้น
ถอย skill ultimate ยังไม่พร้อม
An enemy has
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อ่อนโยนและเด็ดขาด แม้หลายคนจะหนีจากไปแต่อีกหลายคนก็ยัง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ลากหัวคมคม
ถอย
อ่อนโยนและ เด็ดขาด
Your team has destroyed a tower.
สารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่ายเรื่องเหล่านี้สัตว์เข้าใจดีกว่ามนุษย์เรา
Bloodbath.
พลังมอบความหวังให้แก่ข้า
ไม่อยากจะเชื่อ
ชิลชิลชิลแต่เริ่มร้อนกับไอ้เทลกะโหลกกะลาเนี่ยแม่ง
skill ultimate ยังไม่พร้อม
อ่อนโยน
You have defeated an enemy.
และเด็ดขาด
กะโหลกกะลาจริงไอ้พวกชอบแย่งเลนเนี่ย
Down.
แล้วก็ไม่กดเลือกมาแกมาแก
ฝากดูแลป้อมด้วย
มาแก วันนี้อารมณ์ไม่ค่อยจะดี พร้อมบวกกับคนอื่นเสมอ
ดีมาก
ด้วย
อย่าไปชมมันเนี่ยคนเลว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
แม้หลายคนจะหนีจากไปแต่อีกหลายคนก็ยังอยู่
Double kill.
ถอย
An enemy has been defeated.
โหดเกิน skill ultimate ยังไม่พร้อม
An enemy has been defeated.
เอาไว้ก่อน
Your team has destroyed a tower.
ถอย
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
โจมตี
อ่อนโยน
ถอย ป้องกันลัมเบอร์
Ultimate. You have defeated an enemy.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Onslaught. Your team has destroyed a tower.
ถอย skill ultimate ยังไม่พร้อม
Bloodbath.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Your tower has been destroyed.
อ๋อใหญ่แล้วมึงอีเทล นี่เห็นแล้วมึงหมั่นไส้จังเลย
Ultimate.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Shut down.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Shut down. Onslaught. Shut down.
แม้หลายคนจะ ถอยไป
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โยน
Your tower has been destroyed.
และเด็ดขาด
An enemy has been defeated.
โจมตี พลิกเน็ต
An enemy has been defeated.
ถอย
พร้อมเสมอ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
An ally has been defeated. Ultimate! Your team has destroyed a tower.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Bloodbath!
ศพที่เท่าไหร่แล้วนะ นิ่งเอาไว้ก่อน
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ทีนึง
Nice assisting.
Dominating!
กระสุนของข้าเข้า
An ally has been defeated.